สำหรับช่วง Ask อดัมนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่พวกเราสองคนค่ะ สู้ชิง แล้วก็อาจารย์อดัมนะคะ ก็จะมาตอบคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามา แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอังกฤษอย่างไรให้ถูกต้องค่ะ Ask อดัมออกเสียงชัดเจนดีไหมคะอาจารย์อดัม
เอ่อก็ออกเป็นสระอ่านนิดนึงนะครับ ask นะครับเป็น ask
ค่ะ ask ask Adam
ask หรือ ask แล้วแต่สำเนียงนะครับสุจริงก็ชอบเปลี่ยนสำเนียงบางทีก็เป็นอังกฤษบ้างบางทีก็อเมริกันบ้างนะครับ
แล้วแต่อารมณ์ค่ะคุณผู้ชม <laughs> นี่ก็จะเป็น ask Adam <laughs> เอาเป็นว่าคำถามแรกค่ะอาจารย์อดัมเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก
<laughs>
เพราะว่าคุณผู้ชมถามเข้ามาว่า อยากจะถามว่ามีสองอย่างนะคะคำว่าว่าแล้วกับประโยคที่บอกว่าว่าแล้วเชียวว่าเธอต้องจุดจุดจุดภาษาอังกฤษจะว่ายังไงดีคะอาจารย์อดัมเอาอะไรก่อนดีคะ
ก็ว่าแล้วเชียวก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติมีคนบอกอะไรให้เราฟังนะครับ อาจจะเป็นอ่าข่าวนะครับที่เราคาดไว้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
เราอาจจะบอกว่าสมมติอ่ะเขาเบี้ยวนัดนะฮะอดัมเบี้ยวนัดนะฮะ Adam
อ่า
stood me up. To stand someone up
ค่ะ จับให้ลุกขึ้นยืน
<laughs> แปลตรงตัวอย่างนั้นได้บางทีก็อาจจะใช้อย่างนั้นได้ แต่ในเชิงสำนวนก็จะแปลว่าเบี้ยวนัดนั่นเองนะครับ
อ่า
ดังนั้นถ้าอดัมเบี้ยวสุจริงนะครับสุจริงนัดไว้สักที่หนึ่งแล้วอดัมเบี้ยว
ค่ะ
แล้วสุจริงไปเล่าให้เพื่อนฟังว่า Adam stood me up เพื่อนอาจจะบอกว่าอ่ะ it figures. It figures ก็เหมือนประมาณว่ามีวี่แววก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันก็คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ I expected Adam to uh, stand you up อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะคะคุณผู้ชม
<laughs> I would never stand her up. I would I would never stand anybody up. นอกจากว่ามันเป็น stand up แบบช่วยลุกขึ้นจริง ๆ นะครับ แต่ถ้าพูดถึงการเบี้ยวนะครับ ไม่มีทางนะครับ
เป็นวิธีการกอบกู้ภาพลักษณ์ที่ดีมากนะคะอ่านอกจากบอกว่า it figures แบบนี้แล้วยังใช้อะไรได้อีกบ้างไหมคะอาจารย์อดัม
ก็อาจจะบอกว่า that's no surprise or no surprise there ก็คือไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์
อืม
surprise นะฮะ ลงท้ายด้วยเสียง z นะครับ surprise that's no surprise หรือว่า there's no surprise there แบบ
ค่ะ
ประชดประชดนิดหน่อยครับเป็น
อืม ก็ไม่ได้น่าประหลาดใจอะไรนี่
อ่า
ก็มาสายเป็นประจำอยู่แล้ว ก็เบี้ยวเป็นประจำอยู่แล้ว
หรืออาจจะบอกว่าอ่ะ I had a feeling that มีความรู้สึกก่อนหน้านี้ I had a feeling that it would happen like that or it would
อื ม
that Adam would uh, stand her up อะไรเงี้ยก็ I had a feeling that ก็ได้ครับ
ค่ะ อ๋อ ก็มีทั้งแบบที่สั้นๆ ที่แปลเป็นไทยตรงๆว่าว่าแล้วเชียว กับแบบที่ยาวๆเป็นประโยคเอาไปต่อได้อีกนะคะ ว่าว่าแล้วเชียวว่าอะไรนะคะคุณผู้ชมก็สามารถจะเอาไปเลือกใช้ได้ค่ะ ครั้งหน้านะคะ ถ้ามีคนแบบอาจารย์อดัมมาเบี้ยวนัดอีกก็บอกเขาไปตรงๆอย่างนั้นได้เลยค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ